นี่เราจะไปกินร้านนี้ ชื่อ วันนี้จะกินหมาล่า โอ้โห ไหลมากันใหญ่เลย อันหม้อเห็ดหอมกับกระดูกหมูสีขาวกระดูกหมูนะน้ำซุป ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์นะเท่าไหร่ คนละ
ป้าก็ไม่รู้ว่ามีอะไร ป้าก็
279เรามากัน3คนก็8
ทดลองกินก่อนอย่างละหนึ่งอะไรนะ
อันนี้เลือดอันนั้นคืออะไรกันไม่รู้
อันนี้ก็คือหมู
อันนี้คือหน้าหมึกเราเอา อันนี้มันปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลายไข่ไง
จริงเหรออร่อยป่ะ
มันต้องไปต้ม
อ๋อมันเยอะไปหมดเลย อันนี้อะไรน้ำต้มยำอ๋อมีน้ำให้เติมด้วยอันนั้นคืออะไร เส้นหนึบอ๋อ อันนี้ซาลาเปาทอดด้วยเหรอไส้หมูแดง
นี่ก็ไปผักต้ม
อันนี้มีไส้ เขามีเผือกด้วยโอ้โหแกมากินเนื้อใส่ผักแกไปกินบ้านเราต้องเอากุ้ง กินกุ้งโอเค
เหมือนที่บ้านไหม
อะไรอ่ะ กินไม่เป็น อันนี้เกี๊ยว เกี๊ยวเอาเกี๊ยว ใส่หม้อต้มเลย มีไข่เอ็มมาม่าด้วยเอาเปล่า
มาม่ามาม่า
ฮะ
เฮ้ยข้ามไปงั้นน่ะ นี่มันเต้าหู้
<laughs> มันหนีบข้าม ปลาดอลลี่เหรอ ปลาก็ปลาชอบ นี่ไงรากบัวรากบัว โอ้โหรากบัวของโปรดเลยรากบัว เห็ดเห็ด เห็ดอันนี้อะไรน้ำดำ หอมผักโอชุนเป็นบ้าเอ็ม อันนี้อะไรม่วงๆมะเขือเทศ
แล้วปลาน้ำ
อันนี้คืออะไรเสียงชีสบอล ลูกชิ้นได้ ลูกชิ้นได้ อันนี้คืออะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ มีเกี๊ยวด้วยอ่ะ มีเกี๊ยว หมู โอเค อันนี้ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
กินแบบ
เหรอ อันนี้ถุงทองแล้วมันไม่มีน้ำจิ้มไหมแม่เหรอ
เออหมูเนี่ยหมู
ฮะ ไหนเนื้อหมูใช่
เออหมูเนี่ย
อันนี้มันโถ อันนี้อะไรอ่ะ
ป้าถึงจะกินได้บ้าง
นี่คืออะไรมัน นี่ไงหมู อ่ะสามชั้น
เยอะเยอะเยอะ
นี่อะไร
ป้ากลัว
อันนี้มันคืออะไรปูอัดอะเอ็ม เออ แม่เอาผักดีกว่า โอเค
กลางวันก็จะกินมัน
หืม โอ้โห มันเยอะมาก
ป้า
โอ้ย เอ็มเป็นตั้งขนาดนั้นเลยล่ะ เฮ้ย ปลากระโดด
ตอนนี้มันเกี่ยวไง
โอ้โหมันเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวกินไม่หมดเขาปรับด้วย สีดำคือเนื้อวัวใช่ป่ะ โอเค ฟองเต้าหู้ ซีฟู้ดเขามีฟองเต้าหู้ด้วย
ป้าเพิ่งกินไปแค่นี้เองป้ากินไปได้เกี่ยวหรอก
อันนี้คือเห็ดปะน่ะ หอย หอยกล้ากินบ่ปะ นั่นเลยเด้เอ็มจะกินอะไรเยอะขนาดนั้น ตีน เนื้อวัว โอเค มันครบรอบหนึ่งแล้วนะ อันนี้ครบรอบหนึ่งแล้วแหละ ครบละ โอเค รอบหนึ่ง โอเค สุกแล้วของเรา เราก็จะมาชิมแล้ว อันนี้คือไข่นกกระทา
ได้
เคี้ยวไม่ออก กินไปลูก โอ้โห พี่เอ็มมันเป็นตั้งๆเลย เราใส่อะไรไปบ้างก็ไม่รู้อะ
อันนี้ก็อย่างแบบต้มยำ
เผ็ดทุกอันเลยอะ น้ำซุปธรรมดาก็เผ็ดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าช้อนแม่เผ็ด เอาไปเนาะ <laughs> นั่งตัวรีบกันเลย <laughs> มันก็สายพานก็ไหลมาไม่หยุดเลยนะ